สว,วัสดีครับความรู้สึกวันนี้เลยครับกับการเตรเวลาเอาวที่แบบนเพื่อมาสั่งบทก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าบทสวดยาวมากเลยครับ <c oughs> <c oughs> <c oughs> <g ong> ก็ก็ใช้เวลาท่องแล้วก็เข้ามาฝึกซ้อมที่วัดหลายครั้งอยู่เหมือนกันครับ<ม>แล้วว่าช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราก็มีหลากหลายงานก<ม>็เลยต้องแบบแบ่งช่วงเวลาไปท่องสวดด้วยครับจะฝากตั้งใจที่มีในกนารสั่งบทันดีคนอ เหมือนเป็นเป็นครังหนึ่งในในชีวิตครับผมที่เหมือนก็เราก็เป็นชาวพุทธนะแล้วก็อยากจะตอบแทนพ่อแม่แล้วก็อยากจะตอบแทนทุกๆคนที่ที่เคยสร้างสิ่งดีๆกับเรามาครับผมมีชื่อฉายาออกมาได้ใช่ชื่อบุญญาวัฒโนครับแปลว,ว่าก็เหมือนท่าก็บอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นปัญญาวัฒนะครับผมก็จเจริญด้วยปัญญายอยากจะยันนี้ใครเป็นคนตั้งให้ ก็ทางทางพันคนตั้งให้เลยครับก็เหมือนเอาคิดว่าน่าจะเอาชื่อจริงกับนามสกุลผมมาก็สุบรสิทธิ์จงชีวีวัตรก็ลยเป็นปัญญาวัฒนาอะไรเงี้ยทีนี้ตั้งักตั้งใจประมาณกี่วันที่จะศึกษาเพราตอนนี้คิดว่าอย่างต่ําก็น่าจะสองอาทิตย์ครับแต่ว่าก็อยากจะให้ให้ได้นานที่สุดเพราะมันก็จะคงไม่ได้มีโอกาสเยอะๆที่จะมาศึกษาทำ จริงจังจริงจังแบบนี้ครับผมจะเพี่มีในใจี่าจะไปจัวัดที่กรุงเทพหรือจะมีแผนที่จะไป่าง,างเดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวว่าจะมีไปวัดป่าด้วยครับก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าจะอยู่กรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เราค่อยไปวัดป่าอะไรอย่างนี้ครับจะไปที่ไหนครับตอนนี้คิดว่า,น,าน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับไปอยู่ที่น,นู่นสักไปอยู่ที่นู่นนะสักวีคหนึ่งเลยแล้วก็กลับมามาสักกรุงเทพใช่มาสักกรุงเทพคุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจครับ ต่เคยไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าตอนแรกคุณแม่เขาเหมือนไม่ไม่เคยให้บวชเลยครับเหมือนเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าผมบวชจะไม่ศึกเขาก็เลยแบบไม่เคยบอกไม่เคยขอให้บวชเลยเลยก็ตลกดีครับตอนนั้นเขาบอกว่าเขาแค่อยากใหบวชเขาไม่ศึกเขาแค่อยากบวชนะครับเหมือนตอนนั้นเขาคือคือผมก็คือปกติพ่อแม่ก็รู้สึกว่าอยากให้ลูกบวชซะหน่อย ตอนเบนจพียี่สิบห้าอะไรเงี้ยตอนผมยี่สิบห้าก็ไม่มีใครบอกให้บวชเลยเผมก็เลยอา้าวทำไมไม่นมีใครอยากให้บวชเลย,เลยเอะไรเงี้ยมามาก็เลยบอกว่าเนี่ยเ,เขาไปดูดวงมาแ้วบอกว่าถ้าบวชจะไม่ศึกเ,เลยไม่เป็นไรแล้วกันแต่ตอนที่จะบวชไปบอกว่าจะบวชมามาไววเห็น้วมามาเขาก็เหมือนก็ตกใจเหมือนกันครับเขาก็ถามว่าแน่ใจลรวนะอะไรผมก็หมก็แน่ก็แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนรู้สึกว่าอยากทําอะไรให้เขาระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่นะ พราะว่าก็ก็จะมีหลายๆหลายๆเคสที no mon, ่สมมติว่ามีคนในครอบครัวเสียเราค่อยบวชให้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอ่เราระบวชตอนที่ทุกคนยังอยู่กับแฮปปี้กันดีกว่าใชไมว่าสิ่ง่มก็คือไม่มีความกังวลไม่ไม่กังวลไม่งวนี่ก็ก็ล็อกคิวงานไว้แล้วไม่าังก็ต้องบวชก็ต้องไงก็ต้องสึกออกมาอะไรเ้ยครับแต่ว่าก็ก็บอกไปแล้วว่าอ่ะขอถ้าออกมาปุ๊บไม่มีผมไม่มีคิวใช่ไหม ก็ังอนุญ,ญาตอยู่โอเคได้ครับแต่มีเรื่องศึกหรือ่าไม่ไม่มีเลยครับเหมือนเหมือนทางวัดเขาบอกว่าเราต้องบวชเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางวัดค่อยหาเลิกศึกให้แต่ก็คงจะขอเลิกสักแบบเหมือนขอใช้เวลาตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปขอเลิกเขาอะไรอย่างนี้ครับแล้วส่วนเรื่องงานได้เคลียร์อะไรบ <laughs> ้าเขาคาดว่าว่าจะต้องกลับมาทำงานประมาณเมื่อไหร่ก็ปล <laughs> <laughs> ายคือเอาจริงปลายเดือนพฤศจิกาก็มีไปต่างประเทศแล้วครับก็อาจจะต้องศึกออกมาก่อน ช่วงปลายเดือนปีเจ็ดะแต่ว่าถ้าได้อยู่ยาวถึงตอนนั้นก็เดือนนึงแล้วก็คิดว่าคงโอเคแล้วครับแต่ตอนนั้นผมมาเลยไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีโกนอีกรอบตอนกลางเดือนก็เลยอาจจะผมหายไปอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะขึ้นไวปล่อยขึ้นไม่ไวจริงๆอย่างวันนี้เราตั้งใจมาหวชศึกษาระธรรมด้วยสวนใช่ใช่ครับแบบเต็มที่เลย ก็ฮิ้วหนังสือมาเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ทางวัดก็มีพระที่เก่งๆเยอะมากๆก็เลยคิดว่าน่าจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยครับอย่างวันนี้เคร่งเคร่งไหมคะโซเชียลหรืออะไรต่างๆต้องตัดเลยไหมก็คือคือด้วยความที่เทคโนโลยีในในปัจจุบันไม่ได้ถูกกล่าวไว้ะสมัยนั้นใช่ไหมครับก็เลยหลายๆอย่างถ้ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่แต่พี่ตั้งใจจะจำัดที่นี่หรือว่าจะไปวัดได้กว่าิ ก็เนี like ่ยจำวัดอยู่ที่นี่แหละเราจะต้องไปแข่งจำวัดหรือเดี๋ยวมีไปไปที่ป่าวไปไปเชียงใหม่ครับมีไปเชียงใหม่อะไรไหมครับเพราะว่ามันจะต้องเดินทางแล้วต้องไปสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยก็ก็มีแค่ตอนนี้คือความกังวลคือเรื่องเรื่องวิธีการมากกว่าครับเราจะขนของไปยังไงก็ต้องมีคนมาช่วยมาขนให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ยังไม่แน่ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าวิธีการพอที่เราบวชเสร็จแล้วสิ่งต่างๆที่เราทำาณปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีหลายๆข้อที่ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองก็อาจจะต้องรบก,กวนหลายๆคนมาช่วยหน่อยได้มีโอกาสทดลองมานอนที่วัดบ้างยังคโอ้ยังเลยครับคืนแรกเลยที่นอนวัดคืนแรกที่นอนวัดเลยครับแต่ก็ไม่มีความกังวลนะเพราะว่าวัดสงบงมากเลยตอนนี้ที่กังวลมากมากสุดก็คือการ การใส่จีวรนี่ยแหละครับมีการหการเีการซ้อมการซ้อมผมยังไม่ได้ซ้อมเลยครับผมว่าเนี่ยหลังหลังผมบวชเสร็จเนี่ยผมจะซ้อมทั้งวันเลยครับพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาบินาบาตทันคคครรรัับบับพี่เลี้ยงมีทีลูกครับพาพี่เลี้ยงตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็เดี๋ยวรอเห็นเพื่อนๆเยอะก็รอก็รอติดตามเหมือนกันว่าจะมีใครมาช่วยบ้างพรุ่งนี้ใส่กระเกมพร้อมดูนี้ก็คือออกเวลาใช่วันแรกเลยครับหลายๆคนก็ขู่ว่าเนี่ยบางทีตื่นมาก่อนชั่วโมงครึ่งเนี่ย ยังใส่ไม่เสร็จเลยนะหนูเพิ่งตื่นกี่โมงเนะี่ยทีนี้ในเรื่องของความเป็นอยู่พอเราเปลี่ยเวาพอบ้าเหลืองไหมต้องกินนมเป็นเวลาอะไรอย<ม>่างเงี้ยอือครับก็เรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยกังวลมากครับเพราะว่าเหมือนปกติผมทำไอเอฟอยู่แล้วก<ม>็จะมีช่วงเวลาในการทานอาหารอยู่แล้วเร,เ,รเ,รเราเราเราด้วยความที่ไปต่างประเทศบ่อยเลยไอเอฟเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆทีนี้คิดว่าการเปลี่ยนเวลารอบนี้ไม่น่าไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะครับ เป็นแบครับเขามาร่วมบรนลุมรณาบุญดีนะครับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมง,งานในวันนี้ครับผมแล้วก็ที่คอยติดตามทางบ้านด้วยนะครับผมก็เป็นการตรัดสินใจต้องบอกว่าเป็นก็ครั้งใหญ่มากๆในในใน,ในชีวิตของผมเหมือนกันก็อยากจะให้ทุกคนบรรลุมทนาบุญด้วยนะครับผมขอบคุณคฮา 现在。